วิชาวิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้เดิมในเรื่องของหน้าที่ของอวัยวะภายนอกของสัตว์กันต่อนะครับ หน้าที่ของอวัยวะภายนอกของสัตว์ มีอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ เด็กๆจำได้ไหมว่าโครงสร้างของสัตว์แต่ละชนิดประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เด็กๆมาดูโครงสร้างแรกครับ โครงสร้างที่หนึ่ง หู ทำหน้าที่ใช้ฟังเสียงต่างๆ จมูก ใช้หายใจและดมกลิ่น ตา ใช้มองดูสิ่งต่างๆ ปาก ใช้กินอาหารและส่งเสียงร้อง ผิวหนัง ใช้ปกคลุมและปกป้องร่างกาย ขาและเท้า ใช้เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวของสัตว์ เด็กๆจะเห็นว่าโครงสร้างแต่ละส่วนจะมีการทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลักษณะเฉพาะตัวของสัตว์แต่ละชนิด เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตครับ กิจกรรมหลังเรียน ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดวิชา วิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง เล่มหนึ่ง เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้า สี่สิบ ขึ้นมาทำกิจกรรมร่วมกันกับคุณครูได้เลยครับ กิจกรรมหน้า สี่สิบ ข้อที่สามใหญ่ เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพสัตว์แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ เด็กๆดูภาพที่หนึ่งครับ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพสัตว์ชนิดอะไรครับลูก ภาพ ปลานั่นเองนะครับ เด็กๆไปดูคำถามด้านขวามือครับ ข้อที่หนึ่งถามว่าอวัยวะส่วนที่วงกลมเรียกว่าอะไรครับ หางนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับ อวัยวะส่วนนี้ทำหน้าที่อะไรครับ หางทำหน้าที่อะไรครับลูก ทำหน้าที่ว่ายน้ำนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สาม ถ้าขาดอวัยวะส่วนนี้ไป จะมีผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์อย่างไรครับ ถ้าปลาขาดหางไป เด็กๆคิดว่าจะเป็นยังไงครับ ปลาก็จะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ หรือว่ายน้ำไม่ได้นั่นเองนะครับ เด็กๆไปดูภาพที่สองกันต่อครับ ภาพที่สองเด็กๆคิดว่าเป็นภาพสัตว์ชนิดอะไรครับลูก ภาพม้านั่นเองนะครับ แล้วเขาเขาวงกลมส่วนใดครับลูก อ่ะ เด็กๆไปดูคำถามข้อที่หนึ่งครับ อวัยวะส่วนนี้เรียกว่าอะไรครับลูก ขาและเท้านั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สอง อวัยวะส่วนนี้ทำหน้าที่อะไรครับ ทำหน้าที่เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวของม้านะครับ ต่อไปข้อที่สาม ถ้าขาดอวัยวะส่วนนี้ไป จะมีผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์อย่างไรบ้างครับ ถ้าม้าขาดขาและเท้าไปเด็กๆคิดว่าจะเป็นยังไงครับ ม้าก็จะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ กระโดดไม่ได้ วิ่งไม่ได้ เดินไม่ได้นะครับ ต่อไปเด็กๆไปดูข้อที่สี่ใหญ่ครับ เขาบอกว่า ขาของสัตว์ทำให้สัตว์เคลื่อนที่ได้ หากสัตว์บางชนิดเช่น งูไม่มีขา แสดงว่าสัตว์ชนิดนั้นจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ใช่หรือไม่ เพราะอะไร เด็กๆตอบใช่หรือไม่ใช่ครับ ตอบคำว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าสัตว์บางชนิดที่ไม่มีขานะครับ จะใช้อวัยวะส่วนอื่นในการเคลื่อนที่แทนได้นะครับ เช่น งูใช้กล้ามเนื้อลำตัวในการเลื้อยไปมาได้ หรือปลานะครับ ปลาไม่มีขาแต่ใช้ครีบและหางในการเคลื่อนที่ได้นะครับ เด็กๆจะเห็นว่านะครับ เมื่อสัตว์แต่ละชนิดขาดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไป จะมีผลต่อการดำรงชีวิตเป็นอย่างมากเลยนะครับ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะครับ ส่งเข้ากลุ่ม ไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ